มาแล้วครับทางผู้ตัดสินครับและนักกีฬาครับทั้งสองทีมครับเปิดตัวออกมา ช่วยกันได้ครับ ให้มาตรงนี้แม่นครับทางเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาคร จี้เข้ามาแล้วเลือกยังไงครับพาไปเองก่อนหลบไปหนึ่งแล้ว ยกมาตรงนี้บังอยู่ครับแล้วไหลให้ยิงตรงนี้ แล้วโอ้โหเข้าไปเลยฮะ กลายเป็นทางเฉลิมพระเกียรติครับสมุทรสาครครับขึ้นนำทางบัวแก้วเกษรไปครับ
เรียนเชิญ
นี่ครับบังแล้วให้ยิงเน้นๆตรงนี้ครับ
ลงไป
ผ่านมือลีโอไปฮะ
กิตตินทัศธรรม ลงชัย
กลายเป็นเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาครครับขึ้นนำทางบัวแก้วเกษรไปครับที่ ฝาดีดมาตรงนี้ แล้วแตะหลอกเจ้าฝา